สองพี่น้องร่วมค่าย YG ค่ะ มีการมาปล่อยคลิปดุกดิกให้ชุ่มชื่นหัวใจกันอีกแล้วนะคะ เรียกว่าเป็นฝันที่เป็นจริงของฮารุโตะtreasure เลยก็ว่าได้ เหมือนว่าเคยเห็นว่าเขาเนี่ยบอกว่าอยากจะทำ challenge กับรุ่นพี่ Lisa นะคะ แล้ววันนี้ค่ะก็ฝันที่เป็นจริงค่ะ เพราะว่าทั้งคู่ค่ะ ได้มีการทำ challenge Hello Challenge เกิดขึ้นนะคะ แล้วดูน้อง Lisa สิคะ โอ้โห เธอนั้นเอวมดมากๆค่ะ เอวเล็กจริงๆค่ะ มีการพับขอบกางเกงแบบนี้ด้วยหรือเปล่า เออนะ สงสัยว่าเธอนั้นจะเอวเล็กนะ ก็เลยแบบว่ามันกลัวหลวมเนาะ <laughs> ก็เลยพับลงไป เอ๊ะหรือว่ามันจะเป็นแฟชั่น อันนี้ก็อาจจะเป็นได้นะคะ เพราะว่าเธอค่ะเป็นผู้นำเทรนด์อยู่แล้วนะคะ แต่ดูสิคะไม่ว่าเธอจะใส่อะไรค่ะ เธอก็หุ่นดีมากๆเลยเนาะ แล้วก็ยิ่งตอนที่เต้นค่ะ ต้องบอกว่าดุกดิกมากๆเลยนะ แบบเห็นแล้วก็น่ารักค่ะ แล้วก็เธอก็มีการจบด้วยท่าไหว้อย่างไทยอย่างสวยอีกด้วยค่ะคุณผู้ชม เหมือนกับจะรู้เลยนะว่าบลิงนั้นคิดถึงมากๆเลยนะคะ ก็เลยมีการมาอัปเดตคลิปใหม่ๆให้กับเราได้ดูกัน ส่วนอีกสาวหนึ่งค่ะ ก็มีความเคลื่อนไหวด้วยเหมือนกัน นั่นก็คือเจนนี่ค่ะ วันนี้เธอก็มีการไปอีเวนต์ของทาง Porsche มาเหมือนกันนะคะ แล้วก็เห็นคุณอเล็กซานเดอร์เฟรบริกค่ะ ซึ่งก็เป็นรองประธานของทาง Porsche นะคะ กล่าวว่าเจนนี่นั้นมีภาพลักษณ์ที่เฉพาะมากๆ โดยเฉพาะกับการคิดคอนเซปต์เกี่ยวกับรถ Porsche ในฝันของเธอนะคะ และก็เป็นการร่วมมือกันค่ะ ในครั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันเหมือนกับเป็นการแบ่งปันแรงบันดาลใจนะ แล้วก็มีความกระตือรือร้นใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายกันเลยทีเดียว ยายเกียววันนี้ค่ะก็ดูสดใสมากๆเลยนะคะ เธอได้ออกแบบรถ Porsche ค่ะ ที่มีคันเดียวในโลก ออกแบบโลโก้เองนะคะ ใส่ชื่อตัวเองลงไปในรถคันหรูคันนี้ด้วยเหมือนกัน เรียกว่าเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆเลยค่ะคุณผู้ชมแอดก็เอาอัปเดตนะความเคลื่อนไหวของทั้งสองสาวมาฝากนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า